วัตถุประสงค์ของโครงงานคือ หนึ่ง เพื่อให้หลายคนเพิ่มมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริจาคเลือดของกลุ่ม LGBTQ สอง เพื่อให้หลายคนรู้ว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ จึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ความเป็นมาของโครงงานนะคะ ในปัจจุบันมีปัญหาที่เกิดการถกเถียงกันในเรื่องการรับบริจาคเลือดของคนในกลุ่ม LGBTQ ที่มีข้อห้ามของการบริจาคเลือดของคนกลุ่มนี้ โดยกลุ่ม LGBTQ รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมกัน พวกเราจึงจัดทำโครงงานเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะอธิบายให้กลุ่ม LGBTQ เข้าใจในกฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศ และยังมุ่งหวังให้คนในสังคม ปรับมุมมองกับกลุ่ม LGBTQ ให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังอยากที่จะให้มีเกณฑ์การคัดเลือกที่รับรองกลุ่ม LGBTQ ให้สามารถบริจาคเลือดได้
เมื่อพูดถึง LGBTQ หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้ความหมาย แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ความหมาย เพราะฉะนั้นก่อนอื่น พวกเราจึงขออธิบายความหมายของ LGBTQ ก่อนค่ะ LGBTQ นะคะ คือกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ โดย LGBTQ นะคะ ย่อมาจาก L หมายถึงเลสเบี้ยนค่ะ กลุ่มหญิงรักหญิง G คือเกย์ กลุ่มชายรักชาย B คือไบเซ็กชวล กลุ่มที่รักทั้งหญิงและชาย
ต่อไปตัว T ค่ะ ย่อมาจาก transgender นะคะ คือกลุ่มคนข้ามเพศ Q ย่อมาจาก queer คือกลุ่มคนที่พึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่ง โดยไม่จำกัดเรื่องเพศค่ะ
กฎและข้อระเบียบของแต่ละประเทศ ประเทศไทยผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศไม่สามารถรับบริจาคได้ เนื่องจากมีเงื่อนไขและข้อกำหนดที่ว่ากลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลัง สามารถมีการติดเชื้อได้มากกว่า ประเทศอเมริกาสามารถบริจาคได้ แต่มีเงื่อนไขต้องเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นระยะเวลา สาม เดือน
ประเทศอังกฤษถือเป็นประเทศที่เสรี และมีการก่อตั้งกลุ่มความเท่าเทียมโดย อีธาน สปิตแบร์ก ใช้กลุ่มชื่อ Freedom to Donate ประเทศฝรั่งเศสเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความเสรี โดยจะไม่มีคำถามเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศ แต่จะใช้ความซื่อสัตย์ของตัวผู้บริจาคเอง
นอกจากนี้พวกเราได้รวบรวมความคิดเห็นจากทางเพื่อนๆ LGBTQ ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ในความคิดเห็นส่วนตัว ก็อาจจะเป็นเพราะว่าค่านิยมหรือทัศนคติบางอย่างของคนไทยเราเอง ที่จะมองว่า แอล จี บี ที หรือเพศที่สาม มีรสนิยมมีรสนิยมทางเพศที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เราทุกคนควรได้รับสิทธิและความเท่าเทียมที่สามารถส่งต่อหรือช่วยเหลือผู้อื่นได้ จึงอยากจะให้ปรับเปลี่ยนในทัศนคติของบางสิ่งบางอย่าง และให้ความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริง เพราะถึงแม้เราจะพูดถึงความเท่าเทียม เราก็ได้แค่พูดแต่เราก็ไม่ได้ลงมือทำกันจริงๆ
คิดว่าไม่มีความเท่าเทียมและไม่แฟร์ด้วยค่ะ เพียงเพราะว่าพวกเราเพศสภาพไม่ตรงตามกำเนิด และปัญหาจุดนี้ไม่ได้อยู่ที่พวกเรา ถ้าประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วจริงๆ มีความก้าวหน้าทาง mindset แล้วจริงๆ จะไม่มีปัญหาตรงนี้แน่นอนค่ะ อย่าตัดสินว่าพวกเราเพศไม่ปกติ อยากให้ทุกคนดูที่เจตนามากกว่าไม่ใช่เพศ
เขาไปอ่ะเขาไปด้วยความตั้งใจ ไปด้วยความอยากจะบริจาคไปด้วยความแบบอยากทำบุญ เราควรจะอธิบายให้เขาฟังอย่างชัดเจนถึงที่มาที่ไปว่าทำไมถึงไม่รับบริจาคเลือดคือจริงๆอยากให้แพทย์ทุกคนอ่ะเข้าใจว่าเหนื่อยเพราะว่ามันก็มีหลายคนมาแต่ละวัน แต่อยากให้อธิบายอย่างชัดเจนเหมือนที่อธิบายให้เราฟังว่าแบบว่าเหตุผลมันคืออะไรหนึ่งสองสามสี่ทำไมถึงไม่รับ
พวกเรายังได้ถามความคิดเห็นจากสื่อสังคมโซเชียลต่างๆ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร โดยพวกเราได้ความคิดเห็นหลากหลายด้านมากๆเลยค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการห้ามเพศทางเลือกบริจาคเลือดนะคะ ด้วยความคิดเห็นของกลุ่มเรา พวกเราคิดเห็นว่าตามจริงแล้ว LGBTQ ถือว่าเสี่ยงจริงค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพศชายหรือเพศหญิง ที่จะบริจาคจะไม่เสี่ยงนะคะ บางคนอาจจะมีรสนิยมทางเพศไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นทางออกของเรื่องนี้ที่ปลอดภัยต่อจิตใจของผู้บริจาค และนำเลือดปลอดภัยไปให้ผู้ที่ขาดเลือดที่สุด นั่นก็คือ การที่ทุกเพศเกิดความเท่าเทียมกันค่ะ โดยมีผลตรวจเลือดก่อนบริจาคทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าแพทย์ไม่อยากต้องมานั่งอธิบายเคส by เคส ก็ควรจะทำเป็นเอกสารให้กรอกสำหรับ LGBTQ ค่ะ ให้เขาอ่านและเน้นตอบตามความเป็นจริง เพราะเลือดจะถูกนำไปต่อชีวิต แต่ก็เข้าใจทั้งทีมแพทย์และผู้เกี่ยวข้องนะคะ
สรุปผลนะคะ ประเด็นสำคัญในการจัดทำโครงงาน เพื่อที่จะเพิ่มแง่คิดมุมมองทางเพศของคนในสังคมไทย ที่ยังมีการปลูกฝังค่านิยมที่ไม่ดีต่อกลุ่ม LGBTQ และหัวใจหลักอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ คือการให้ความรู้ในแง่ของการงดรับเลือดจากกลุ่ม LGBTQ ซึ่งบางประเทศสามารถเปิดรับบริจาคเลือดได้ ซึ่งคณะผู้จัดทำหวังว่าการจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา จะสามารถทำให้กลุ่ม LGBTQ เข้าใจถึงประเด็นนี้มากยิ่งขึ้น และทำให้การบริจาคเลือดของกลุ่ม LGBTQ เป็นที่ยอมรับและมีเกณฑ์รับรองจากการบริจาคเลือดของกลุ่ม LGBTQ พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเพศ และขอเชิญชวนให้มาบริจาคเลือดเพื่อสร้างบุญและช่วยต่อชีวิตของผู้ที่ต้องการเลือดกันนะคะ
และนี่คือผลตอบรับจากแบบประเมินที่พวกเราได้ทำไว้นะคะ